It's terrifying.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dizzy Game นะฮะวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft แข่งสร้างวันนี้เราจะมาแข่งสร้างอะไรวัน
แข่งสร้างเป็นอะไรนะ
บ้านไม้ขนาดมินิ
ทอม
ในเนื่องแบบว่าวัดสงกรานต์ไงเราก็ต้องแบบว่า เป็นแบบย้อนยุคขึ้นมาหน่อยวันสงกรานต์ถูกไหม เออเป็นบ้านไม้หรืออาจจะแบบว่าทำเป็น กระถางใส่น้ำไว้หน้าบ้านนะไว้รอสาดคนผ่านหน้าบ้าน
ไม่ทำมานี่ไม่ทำมาตรงที่หนูยืนหน่อย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหนูไปหา อย่าเพิ่งเดิน
อะไร
เรารับหนูไว้
เอาไป
ตื้อ
อืมตกมาขาหักตายเลยอะ ไปงั้นแบบว่าเราเราไปเริ่มกันดีกว่าวันไป
แต่เรายังไม่ได้ทำถ่ายกันเลยนั่นเนี่ย
ไม่ต้องกั้นสร้างเลย
เดี๋ยวหนูไปตรงนู้นแล้ว ตรงนู้น
จะกั้นทำไม
เราก็ไม่ได้แอบมองกันอยู่แล้ว
มองก็มองได้
แอบมองดิ
ยังไม่ได้ทำเลยแย่มองอะไรล่ะ ยังหาของกูเลยเนี่ย
หนูก็หาของอยู่เลยบ้า คราวนี้เราช่วยกัน ไปเอาดีกว่า
ชึบ
ขิงสร้างก็ขิงสร้างสิเฮ้ยบองแล้วฉัน
แล้วก็ อะไรอ่ะ
ทะเลาะกับตัวเองอยู่
นึกว่าเป็นอะไรพูดอยู่คนเดียว
ลางแยกมาแล้วเนี่ยเฮ้ย
นึกเป็นบ้าไปแล้ว
ฉันไม่ได้เป็นบ้านะ ยะ
นี่
บ้านแนวนี้หนูจะเอาเป็นสไตล์แบบร้อนเลยแบบแนวร้อนเรือน แบบร้อนเรือน
แล้วแต่เองเลย
ร้อนเรือนไอไอไม้นี้คือไม้อะไรอ่ะ ต้องหาชื่อที่มันเหมือนกัน
เชฟ
ไม้แกะสลัก
เชฟ โอ้ย น
รั้วที่สี่อง นี่ อ่า
เจ็บ
นี่ออกไปออกไป
เจ็บ เจ็บ
เราต้องทำ
เจ็บ
ทำฐานของมันก่อนแอบมองหน่อยแอบมองหน่อย
เจ็บ
อ๋อทำแบบนั้นเหรอ
แอบมองอะไรมาทำอะไรแบบพิทัศน์นะเฮ้ย
ไม่ได้ทำ
แบบเล็กๆไงไม่ก็ไม่ได้ใหญ่ไงเห็นไหมล่ะ
เกิน วันนี้กระท่อมที่หนูสร้างก็เป็นกระท่อมแนวล้าง
กระท่อมร้างไง กระท่อมผีสิงไง
<laughs>
กระท่อมร้าง
กระท่อมแนวล้าง
หรือว่ากระท่อมร้างแบบสะอาด
เออกระท่อมล้างแบบมีคนอยู่แล้ว
อ๋อล้างแบบสะอาดสะอาดใช่ไหม
ใช่ เพิ่งมีคนอยู่ปีหน้าแม่แม่อะ
ชึบโอ้โหปีหน้า
<laughs> ปีหน้า
ตอนนี้แมงแมงมุมก็ยังเกาะอยู่เลยเลยกันน่ะ นี่ชึบเราขุดพื้นดิน เป็นว่าไม่ไม่ใช่กระท่อมเขาเรียกว่าบ้าน size mini แบบว่าสไตล์ สไตล์อะไรวะสไตล์มินิคูเปอร์
สไตล์ญี่ปุ่นคิมโนะ
อะไรที่จิมโน่อะไรวะ
คิมุมิ
เอฟเชฟเชฟ
ซามุนิ นานานะ
เป็นบ้านที่แบบว่าเอาชีวิตรอดก็สร้างได้อะไรอย่างเงี้ย
ของหนูก็ทำมันได้เหมือนกัน
เออเพราะมันเล็กด้วยไง
ของหนูใหญ่อยู่
เริ่มเกมมาคืนแรกก็นอนสบายแล้ว
ของหนูใหญ่อยู่
ใหญ่อะ
ใหญ่อยู่
ใหญ่อะ
ไม่ใหญ่
ตกลงใหญ่หรือไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่แล้วใช่ไหม
เนี่ยดูดิใหญ่ไหมอ่ะ เนี่ยใหญ่ไหม
ไม่รู้
เหลือมาเนี้ย
พอได้
เพราะว่าหนูอยากให้มันแบบเป็นแนวแบบ แบบร้อนร้อนหน่อยอ่ะ
ร้อนร้อนมันต้องใหญ่ด้วยเหรอวะ
ไม่ใหญ่ก็ได้
เออ อันนี้ก็แปลกๆเว้ย
เป็นยกเส แต่หนูอยากให้มันใหญ่ๆ
ก็ต้องพูดอย่างนั้นก็จบแล้วบอกหนูอยากให้ใหญ่แค่นั้นแหละ เจ็บ เจ็บนี
ถ้ามั่นไม่ใหญ่หนูก็จะร้อน และถ้าหนูร้อนหนูก็จะตาย
เพื่อ นี่ทรงทรงไทยทรงไทยหน่อย
นะ อือหือ ไทยจริง ไทยแท้ด้วยแหละ
ไทยแท้เลยเหรอ
ให้มันยังไงอะมันจะเป็นประตูบ้านยังไงเนี่ย
เชบ
เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เชบเชบ
หนูของุนหงิดตอนนี้เลยแล้วกัน
เชบ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ เชบนี
นี่
่
เฮ้ยเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วผีเริ่มมาแล้ว โอ้ เรียแมงมุมเริ่มมาแล้วด้วย โอ้
อะไร
น่ากลัวมากเลย
เป็นอะไรของเองไงดำ เออ
วันนี้เราจะเป็นแนวแบบ บ้านผีสิงเหมือนเดิม ก็พูดไม่ยอมหยุดนี่แหละ อ้าว
นี่
มันช่างแตกต่างกันชิงเฉิงชิงเฉิง ฉงชิงชิงฉง ฉงฉงฉงชิงชิง ชิงชิงฉงฉงฉง
อะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
ฉางฉางชงฉิงฉิง มิงมิงมงมงหมิง
มีหมิงกับหมงเหม็งอีก
ซิงซิงสองสองเสง คิมิโน
นี่เชฟ ชิมิโนโตะเหรอ
คิมินาโตะ
นั่นน่ะหัวร้องด้วยเห็นไหมล่ะเจอคิมิโนโตะที
ผีก็มาด้วย
เจ๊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  นี่
ชาผีก็มา
เออให้ผีมันมาเถอะ
ผีอยู่บ้านไหมคะเหรอ
เอ๊บเอ๊บนี่ เอ๊บนี่
อุ้ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว อืม อืม อืม
หัวร้องเหรอ อ๋อ เลยอะ หัวร้องเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
หมูร้องหมูร้อง ไม่ใช่หมูร้องหรอกนะ
เอาเอาเอาขำขำใหญ่
น้ำน้ำน้ำแป๊บนึงทุกคน
เชฟเชฟเชฟ เชฟนี่ดู
กินน้ำก่อน เออ
เฟี้ยวกันในบ้านผมเนี่ย
นะ
คนดูอาจจะแบบว่าหลังเล็กแค่นี้จะไปทำอะไรได้คนดูคนคนคนดูจะเห็น ว่าความเล็กเนี่ยแหละเล็กแต่จี๊ดอะชีวิตตีตาดอะ อะไร อืมเอาเอา เชฟนี่ มาใส่ ประตูบ้าน เตาเผา เตาเผาธรรมดาพอ โต๊ะครับ หีบ เล็กๆน้อยๆไม่ต้องใส่เยอะ
เริ่มจะโมโห
เป็นไรมากไหมเนี่ย นี
เออ่
คนดูจะเห็นแบบว่า
ความสวยงามของมัน ใช่ไหม
แค่นี้เล็กใช่ไหมนี่ มันจะเป็น เตียงแนบพื้นนะเข้าใจปะ
ฮะ
แบบว่าความสูงเท่าพื้นที่เราเดินเลย
ไอ้มัวไอ้มัวอีกแล้วไอ้มัวเดี๋ยวข้าก็ให้ตายเลย
ทิ้งตัวนอนลงไปเลย
คิเมโตะ
เจ็บนี่หีบปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเป็นไง พื้นที่เหลือใช้อีกโอ้โห
เหือ
ท็อตติดหน่อย
อืม
แต่จริงนะบ้านหลังเล็กแค่เนี้ย ท็อตอันเดียวก็อยู่แล้ว
แต่พี่ทัศน์ ทำเป็นสี่ด้านเลยใช่ไหม
แค่ทำสองอันพอ
ฆ่าหมูให้ตายสิพี่ทัศน์มานี่
จะ
หนูจะงาน
ไม่ไป
หน่อย จะสะอึก
ตายห่าซะมั่งยังไงวัน สึกก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ตรงนี้เนี่ย เชฟนี่อันนี้แบบว่า
เฮ้ยแนวนี้มันแบบ เป็นแนวไหนอะ มันดูไม่ค่อยสวยอะ มันดูไม่ค่อยสวยอะ
จะบ่นทำไมล่ะเฮ้อ ทำเองแท้ๆเชฟนี่โอ้โห เฟี้ยวไหมล่ะ
เขามีเสียงรบกวนคือเสียงน้ำกระดก แล้วก็เสียงเปิดฝา
เฮ้ยก็ไม่ต้องกินน้ำดังสิ ชึบนี่ เป็นไง บ้านสไตล์มินิคูเปอร์มินิเล็กๆเสร็จละหนึ่งหลัง
และของหนู ได้เพื่อจะตกแต่งอะไรมาก มาก
แค่นี้แหละจะทำอะไรกัน
ของหนูว่าจะตกแต่ง ไม่ตกแต่งดีกว่า เดี๋ยวพี่ทัศน์บอกว่ามันร้อน
เกี่ยวอะไรกับมันร้อนวะ
เอ้าก็บ้านหนูเป็นแบบหนูอยากให้มันร้อนแบบสไตล์แบบร้อน ใช่ไหม รู้จักไหมพี่ทัศน์
นี่
บ้านที่อยู่บนฟ้า แล้วก็ตกมากลายเป็นนรก เพราะตอนแรกเป็นพระเจ้า
เอ็งเพ้อเจ้อไปได้วันหนึ่งอะ
หนูว่าหนูจะให้มันเตี้ยลงดีกว่าเตี้ยลงเตี้ยลงหน่อย
ชึบนี่แล้วก็หากระถาง กระถางดอกไม้อยู่ไหนวะโอ้เจอแล้ว
ยังจะลืมกระถางดอกไม้อีกแล้ว กระถางดอกไม้แค่นี้ ยังจะลืมอีก
นี่ ไง บ้านสไตล์มินิแล้วก็เอามาออกมาเอามายังไงดีว่า
แอบเลื่อมหน่อยแอบเลื่อมหน่อย สวยเกิน เกินคาด มันจะทำให้มันเล็กลง บ้านเราติดกันนะเพื่อน
เอ๊บนี่ เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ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 แม่
แบบนั้นน่ะเหรอพี่ทัศน์
อะไร
แบบนั้นน่ะเหรอ
ไม่คือแบบอะไรล่ะ ชุบเนี่ย
หนูแค่สงสัยแค่นั้นเอง
เบลเชื่อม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 เป็นทางเดินถนนทางเข้าบ้าน โอ้โหแล้วก็ อีกอย่างจำอย่าลืมไม่ได้นะฮะ
คือ
เด็กสงกรานต์มันต้องมีอะไร
ฮะ คืออะไรอ่ะ
ต้องมีน้ำไง แล้วตอนผมนะ ตอนเด็กๆนะ นี่เลยถัง อันเดียวไม่พอต้องสองถัง เติมน้ำให้เต็ม แล้วใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่สีผสมอาหารไป พร้อมตักสาด
แบบแบบเมามันเมามึน
นี่ต้องถังเปล่าด้วยจะได้ตักเห็นน้ำสีแดงใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ ใช่อะไรล่ะ
ใช่เลยอะ
นี่พูดตามเหรอ
<laughs>
เจ็บนี่เห็นไหม โอ้โห
บ้านหนูเป็นไงหนูไม่ใส่กระจกเลยบ้านหนูอะ เนี่ย
เอาจริงมันต้องมีแบบมีแบบมีแบบนี้ก่อนมีแบบนี้ด้วย
แบบไหน
โต๊ะวางตรงนี้ วางปืนฉีดน้ำกับถังไง นี่
ไหนปืนฉีดน้ำ
ถัง วางได้แต่ถังปืนฉีดน้ำไม่มี
ปืนฉีดน้ำอยู่ไหน
บ้าอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะโอ้โหคนดู
ฮะ
กระถังพร้อมสาดน้ำใส่
ไข่
ใส่คนขับรถผ่านมาไง
อ่ะหนูหนูขับรถผ่านมาละ
เองสร้างบ้านเองต่อเถอะ
ยัง
นี่แล้วต้องมีแบบว่าเก้าอี้นั่งรอด้วย
มันสาดน้ำไม่ได้นะคะ
ชึบนี่เก้าอี้นั่งรอเอ้ยเมื่อไหร่จะมีคนมาสักทีวะ
เรา เดี๋ยวก็มา
นี่ อันนี้แบบหรูๆมาหน่อยตึ้งตี้โอ้โห
เดี๋ยวหนูต้อง อันนี้แบบบ้านแบบแนวเล็ก บ้านแบบเล็กๆ
รอศาสตร์เรียบร้อย บ้านเล็กแต่สวยโอ้โห
ใจวัยรุ่น ทั้งหลาย
ไปเดี๋ยวไปไปตอนที่วันสร้างบ้านเสร็จเลยดีกว่าไปคนดูไป อ่ะมาแล้วครับคนดูตอนนี้บ้านเราก็ได้สร้างเสร็จแล้วนี่ เอาบ้านใครก่อน
บ้านพิทัศน์
ไอ้ทัดก่อนเนี้ยบ้านพี่ทัศน์นี่ก็แบบว่า มาปุ๊บก็นี่ถังสองถังเลยถังเดียวไม่พอเดี๋ยวสาดคนเดี๋ยวน้ำหมดเดี๋ยว ถังนึงก็รอเติมอีกถังนึงก็รอสาดต่อไง ต้องใช้สองถัง
ทำไมหนูใส่หนูลงไปไม่ได้อะ
จะลงไปทำไมล่ะ
เฮ้ยพิทัศน์ มันลอยได้ด้วย แฮร์รี่พอตเตอร์
พี่ทัศน์ใส่ พลาสติกกระจก
อะ
จะเอากระจกใส่ข้างล่าง
ทำไมหนูมองไม่เห็นเลย
อ่ะเข้ามาก็เป็นแบบว่าเตียงนอนแบบนี้ไงแต่เพื่อนต้องมอนเนี่ยพื้นนะเห็นไหมล่ะ
อุ้ยเด้งดึงดีเด้งดึงดี
แล้วก็นี่ เก้าอี้นั่งในบ้านเพราะว่าพื้นที่เหลือไงไปใช้พื้นที่อย่างประหยัดอะ
อ่ะแล้วไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง
นี่ เก้าอี้ไง
ตรงเนี้ยเก้าอี้เหรอ
ก็โต๊ะวางนี่ดอกไม้ไว้ตรงนี้
นี่นี่พิทัศน์ดูดอกไม้ดูดอกไม้
เออฉากบังหน้าเฉยเนี่ยรอสาดเลยแล้วตึ้มเหมือนออกจากบ้านไปสาดน้ำใส่เองเลย
อย่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวหนูลองทำบ้างอ่ะพิทัศน์ลองดูนะ แบบนี้
ออกมาทำไม
ออกมาพิทัศน์ก็สาดน้ำใส่หนูตั้งแล้วหนูก็เปียกแล้วหนูก็อาบน้ำใหม่
ไหนลอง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 ไปลองไปอาบไปออกมาใหม่
แล้ว
อืม
พิทัศน์ช่วยด้วย
<laughs>
มัน ทำให้หน้าบ้านหนูเละเลย อิจฉาบ้านหนูอะดิ
ไอ้ฉาบ้านเองนั่นบ้านบ้านเองมีอะไรให้ดิฉา ไปเข้าไปในบ้านเองต่อไปมามีอะไรบ้างอะ
ก็จะจะมีอันนี้เดี๋ยวหนูปลูกใหม่ก่อนพิทัศน์ขี้โกง ทำบ้านหนูเละเลย
เออเอา นี่เอาเนี่ยไม่รีวิวตรงนี้ก่อนไหมเนี่ย
อันนี้ก็คือ ที่หนูหนูก็จะรออยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อน้ำสีม่วง
อ่าเป็นน้ำสีม่วง
ไหนเข้าไปในบ้านได้มา
หนูก็จะรอแล้วหนูก็จะไอ้นั่นสาดใส่คุณเข้าพิทัศน์อย่างเช่นพิทัศน์มาหนูก็สาดใส่พิทัศน์เลย
จะไปทัดอย่างเดียวเลยไงเนี่ยมา
อันนี้ก็คือเตียงนอนของหนู
แล้วทำไมต้องต้องมีอะไรกั้นอย่างนี้ด้วย
กันตกเตียง
ดิ้นไง
เออบางทีมันชอบเล่นด้วย
นี่ก็นี่ แล้วไหนเตาเผาอ่ะเอาปิ้งเนื้อ
ฮะ อันนี้
อ๋อ
บ้านเราเป็นดีไซน์ใหม่
โอเคโอเคโอเค
เทคโนโลยีเท เทคโนโลยีรู้จัก
งั้นเนี่ยให้คนดูเลือกตัดสินใจแล้วกันว่าบ้านอันที่หนึ่งของคือของผม แต่ว่าที่สองคือของน้องผมว่า ใครจะสวยและเหมาะกับการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ขี้โกงขี้โกงขี้โกง
หรืออะไรมากกว่ายังไงมากกว่าเออแล้วแต่คุณจะคิดคนดูคิดเอาแล้วกันนะ
อุ้ยพี่ทัศน์อ่ะ บ้านเราบ้านเราสีขาวเหมือนกันเลยข้างบนหลังคา
หนึ่งคือผมสองคือน้อง งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
มันลงมันลงได้นะ
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย
พี่ทัศน์เหรอ
จุ๊บเราเจอกันใหม่
พี่ทัศน์